ตก
ดูสิอุ้ยนี่
นี่ อย่าไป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 ไม่ให้ไป
ว้ายว้ายว้ายงาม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 
อย่าให้ไปอย่าให้ไป
เนี่ยพี่ยินเห็นไหมนี่แก้วนี่นี่
อืม
นี่ ต้องเอาผ้ามาใส่ให้อุ้ย้
โอ นี่
นี่นี่นี่พี่ยินนี่แก้ว้อ่ะกลัวบาดเขาเด็พี่ยิน
โอ ลุกลุกลุกมานี่มานี่
ปาที่อื่นก่อนลุกไปโอ้ โอ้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 มามามา
มานี่มานี่
ระวังมือคนด้วยด้วยนี่
อืม อย่าไปทางนู้นเดี๋ยวตกหลุม
โอ้ดูสิ
อะไร
มาลูกมา นี่นะคะทั้งหมด
ตกหลุมลูกตกหลุม
มีทั้งหมดไอ้เก้าตัว
ดูว่าอ้วนจัง
ตุกปุกเลยอ่ะมีแต่น่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะ
สวย นี่ตัวนี้สวยนี่ นี่ ตัวด่างนี่ก็สวยนี่
ตัวผู้ทั้งหมดกี่ตัวนะสี่เหรอ
อืม มันมันมีห้าตัวเขาเอาไปสองเหลือสามตัว ตัวเมียสี่ตัว
ตัวเมียสี่ตัว
เออมันมีเก้าตัวทั้งหมดรวมกัน
อืม
ด่างด่าง
แต่แม่เขาอยู่นี่ ดีแม่เขาไม่กัดนะนี่พี่ยินเอาข้าวมาให้เขาทุกวันไง พี่ยินเอาข้าวมาให้เขาทุกวันมันก็เลยไม่กัด